ที่นี่สมุทรสาคร เมืองประมงดงโรงงานลานเกษตร เขตประวัติศาสตร์ ริมเขื่อนมหาชัยท่าฉลอม อรุณรุ่งฟ้านภาสว่าง ฟ้าสางแสงทอง สุรีเรืองรอง ส่องฟ้าเวหาพาว หยาดน้ำค้างพรางแพรวพรายฉายแสงทอง โลกตื่นพลันสวรรค์เปิดตาฟ้าดินเปิดใจ ต่างอวยชัยพระเจ้าเป็นเจ้าของ จักรวาลสารพันน้ำลำคลอง นกบินร้องก้องกู่สาธุการ ชนกล่าวขานวันคืนตื่นตามอง คอยหวังปองผู้พิทักษ์จากวิมาน ผู้ทรงฤทธิ์พิชิตมารลงทรงตั้งพระบุตร ช่วยมนุษย์บาปหนามาช้านาน ไถ่บาปสิ้นล้างมลทินสิ้นภัยพาน จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ ขอบคุณพระเจ้า